สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของเจ้าหน้าที่การเงินมีส่วนให้เกิดการทุจริตต้องรับผิดทุกคนค่ะในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้นะคะผู้ดำเนินรายการจะมาให้ความเข้าใจเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการเงินนะคะ ซึ่งในการทำงานด้านการเงินเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ากฎหมายได้มีการวางระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆไว้เป็นอย่างดีในทุกขั้นตอน ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันในเรื่องเกี่ยวกับการขีดคร่อมเช็คนะคะ โดยการขีดค่าคำว่าหรือผู้ถือออกและขีดคร่อมด้วยนะคะ เป็นกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้อยู่หลายคน แต่ละคนจะต้องรับผิดหรือไม่อย่างไรมารับฟังกันค่ะ ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเกี่ยวกับการเงิน การคลัง การงบประมาณ และการบัญชีของส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นเงินงบประมาณหรือเงินนอกงบประมาณ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะต้องถือปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่กำหนดในเรื่องนั้นๆอย่างเคร่งครัด เพื่อให้การใช้จ่ายเงินราชการเกิดประโยชน์สูงสุด และเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดอาศัยโอกาส หรือช่องทางกระทำการทุจริต เบียดบัง หรือยักยอกเงินของทางราชการ ไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว หรือผู้หนึ่งผู้ใด โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง ระเบียบสำคัญที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีและการคลัง ต้องทำความเข้าใจและถือปฏิบัติ อย่างเช่น ระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง พอศอสองห้าสองศูนย์ ซึ่งตามข้อ ห้าสิบสี่ ของระเบียบดังกล่าว กำหนดให้เงินที่ขอเบิกจากคลังเพื่อการใด ให้นำไปจ่ายได้เฉพาะเพื่อการนั้น และข้อ สามสิบแปด ประกอบข้อ สามสิบแปด ทวิ วงเล็บหนึ่ง ของระเบียบการเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลังของส่วนราชการ พอศอสองห้าส สองสิบ ซึ่งปัจจุบันคือข้อ สี่สิบเจ็ด ประกอบข้อ สี่สิบแปด วงเล็บหนึ่ง ของระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พอศอสองห้าห้าหนึ่ง ได้กำหนดวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการจ่ายเงินในทำนองเดียวกันว่า การจ่ายเงินให้จ่ายเป็นเช็ค และในกรณีซื้อทรัพย์สิน ให้ออกเช็คสั่งจ่ายในนามของเจ้าหนี้ ขีดฆ่าคำว่า หรือผู้ถือ ออก และขีดค่อมด้วย นอกจากนี้ยังมีบทบัญญัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวอีกด้วย คดีปกครองคดีนี้นะคะ มีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับความรับผิดของเจ้าหน้าที่ และพฤติการที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบดังกล่าว จนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงิน การคลัง การงบประมาณ และการบัญชี ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ทั้งผู้อำนวยการกองคลัง ผู้มีอำนาจ ลงลายมือชื่อในเช็ค เจ้าหน้าที่ผู้ทำหน้าที่เขียนเช็ค เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจอนุมัติ เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่รายงานงบเดือน ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ให้กับหน่วยงานของรัฐที่ได้รับความเสียหาย แต่หน่วยงานของรัฐกลับมีคำสั่งให้เฉพาะเจ้าหน้าที่บางคนเท่านั้น ที่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะ
ซึ่งในกรณีนี้นะคะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ซึ่งข้อเท็จจริงในคดีนี้นะคะ เกิดขึ้นจากการที่นางสาวพร ตำแหน่งหัวหน้างานบริหารและธุรการทั่วไป สังกัดกองห้องสมุด และได้รับมอบหมายให้จัดซื้อหนังสือและวารสารต่างประเทศ เข้าห้องสมุดอีกหน้าที่หนึ่ง ได้ยักยอกเงินราชการไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว ประกอบด้วยเงินงบประมาณแผ่นดิน จำนวน สองล้านแปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทสามสิบห้าสตางค์ และเงินนอกงบประมาณ คือเงินรายได้ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ จำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท โดยมีเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อันเป็นเหตุให้นางสาวพร กระทำการทุจริตดังนี้ กรณีเงินงบประมาณ นางสาวพรได้จัดซื้อหนังสือและวารสาร โดยมีผู้ฟ้องคดีซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง กับเจ้าหน้าที่อีกสองคน คือนายเนียนและนางบุตร ได้ร่วมกันลงลายมือชื่อ อนุมัติจ่ายเช็ค ระบุชื่อนางสาวพร โดยไม่ออกเช็คสั่งจ่ายในนามของเจ้าหนี้ กรณีเงินนอกงบประมาณ ผู้ฟ้องคดีได้เสนอความเห็นและนายพีได้อนุมัติให้นางสาวพรยืมเงิน รายได้ทั้งที่เจ้าหน้าที่ที่ได้รายงานให้ทราบว่ามีเงินคงค้างและเกินกำหนดระยะเวลาการส่งหลักฐานใบสำคัญคู่จ่าย โดยมีนายสมเป็นผู้ลงนามอนุมัติให้นางสาวพรจัดซื้อวารสารและหนังสือโดยวิธีตกลงราคาครั้งหนึ่งเกินกว่า หนึ่งแสน บาท และนายเชียนซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกองคลัง และเป็นหัวหน้างานงบประมาณและการเงิน มีหน้าที่ควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณ ได้ดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณและสั่งให้นางสาวดา พนักงานการเงินและบัญชี ผู้ใต้บังคับบัญชา ออกเช็คสั่งจ่ายระบุชื่อนางสาวพร โดยไม่ได้ให้จัดทำสัญญายืมเงิน นอกจากนี้ยังมีนายจรูญซึ่งเป็นพนักงานธุรการ ทำหน้าที่ช่วยด้านการเงินและบัญชี ได้จัดทำรายงานงบเดือน โดยรู้ว่าใบสำคัญคู่จ่ายไม่ครบถ้วน แต่ได้จัดทำรายการอันเป็นเท็จว่ามีหลักฐานครบถ้วน จากพฤติการดังกล่าวของเจ้าหน้าที่ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งได้แก่อธิการบดีมหาวิทยาลัยนะคะ ได้ออกคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง ให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดร้อยละยี่สิบ ของเงินงบประมาณที่ได้รับความเสียหาย คิดเป็นเงินจำนวน ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบหก บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ และให้นายเชียนรับผิดร้อยละสามสิบ ของเงินงบประมาณที่ได้รับความเสียหาย ส่วนเจ้าหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ มิได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง จึงไม่ต้องรับผิดใช้ค่าเสียหาย สำหรับเงินนอกงบประมาณได้ให้นางสาวพรจัดทำสัญญายืมเงิน ตามหลักเกณฑ์แล้วจึงไม่จำต้องรับผิดแต่อย่างใด โดยเมื่อผู้ฟ้องคดีได้รับทราบคำสั่งดังกล่าวแล้ว ก็เห็นว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้มีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าว
เมื่อผู้ฟ้องคดีเองนะคะเขาก็เห็นว่าตนเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม ศาลปกครองสูงสุดค่ะได้มีการวินิจฉัยเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูการวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดกันนะคะว่า การที่หน่วยงานกำหนดความรับผิดชอบเฉพาะเงินงบประมาณ โดยมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีและนายเชียนรับผิดโดยไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่อื่น ร่วมรับผิดด้วยถือเป็นการใช้อำนาจโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ คดีนี้ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้อำนวยการกองคลัง มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเงิน การงบประมาณและการบัญชี ย่อมต้องมีความรู้ความเข้าใจในกฎหมายและระเบียบมากกว่าบุคคลอื่น เนื่องจากเป็นการปฏิบัติงานในหน้าที่ของตน การที่ผู้ฟ้องคดี นายเนียนและนางบุตร ได้ร่วมกันอนุมัติ จ่ายเช็ค ระบุชื่อนางสาวพร โดยไม่ตรวจสอบความถูกต้องว่าจะต้องสั่งจ่ายเงินในนามของเจ้าหนี้ เป็นการฝ่าฝืนข้อ สามสิบแปด ทวิวงเล็บหนึ่ง ของระเบียบการเก็บรักษาเงิน พศสองห้าสองศูนย์ และข้อ ห้าสิบสี่ ของระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง พศสองห้าสองศูนย์ หากได้ตรวจสอบเพียงเล็กน้อย ก็จะทราบถึงการฝ่าฝืนดังกล่าว กรณีเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง นอกจากนี้การที่ผู้ฟ้องคดีให้ความเห็นและนายพีได้อนุมัติให้นางสาวพรยืมเงินรายได้ ทั้งที่เจ้าหน้าที่ได้รายงานให้ทราบว่ามีเงินคงค้าง เป็นการฝ่าฝืนข้อ สี่สิบสอง ของระเบียบการเก็บรักษาเงิน พศสองห้าสองศูนย์ นายสมผู้อนุมัติให้นางสาวพรจัดซื้อวารสารและหนังสือโดยวิธีตกลงราคา ครั้งหนึ่งเกินกว่า หนึ่งแสน บาท เป็นการฝ่าฝืนข้อ สิบเก้า ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการพัสดุ พศสองห้าสามห้า นายเชียรและนางสาวดา ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงิน ย่อมรู้กฎหมายเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินจากคลัง และกฎหมายที่เกี่ยวข้องดีกว่าคนอื่น แต่ได้เขียนเช็ค สั่งจ่ายโดยระบุชื่อนางสาวพร โดยไม่ได้จัดให้นางสาวพรยืมเงิน เป็นการฝ่าฝืนข้อ สามสิบแปด ทวิ ของระเบียบการเก็บรักษาเงิน พศสองห้าสองศูนย์ และนายจรุนซึ่งมิได้รวบรวมหลักฐาน ใบสำคัญคู่จ่าย อันเป็นหลักฐานแห่งหนี้ เป็นการฝ่าฝืนข้อ หกสิบแปด ของระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง พศสองห้าสองศูนย์ กรณีจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเช่นเดียวกัน เมื่อความเสียหายที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองได้รับเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่ายเงิน ไม่ใส่ใจรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ แต่กลับช่วยกันปกปิดและปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจึงต้องร่วมกันรับผิดในความเสียหายจากการกระทำของนางสาวพร ที่อาศัยโอกาสในการปฏิบัติหน้าที่จงใจนำเงินของทางราชการไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว ดังนั้นการกำหนดความรับผิดเฉพาะกรณีเงินงบประมาณ โดยให้ผู้ฟ้องคดีและนายเชียนรับผิด แต่ไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องรับผิดด้วย จึงไม่เป็นธรรมและไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่สอดคล้องกับมาตรา แปด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองห้าสามเก้า โดยในคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า คำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดเป็นเงินจำนวน ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบหกบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และเนื่องจากพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองห้าสามเก้า มีเจตนารมณ์ที่จะให้เกิดความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด โดยให้คำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำ และความเป็นธรรมในแต่ละกรณีเป็นเกณฑ์ โดยไม่ต้องให้ใช้เต็มจำนวน ความเสียหาย และถ้าการละเมิดเกิดจากความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐ หรือระบบการดำเนินงานส่วนรวม ให้หักส่วนความรับผิดดังกล่าวออก ทั้งในกรณีที่การละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคน ก็ไม่ให้นำหลักเรื่องลูกหนี้ร่วมมาใช้บังคับ และให้เจ้าหน้าที่แต่ละคนต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เฉพาะส่วนของตนเท่านั้น แม้ว่าผู้ฟ้องคดีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จะไม่ได้มีส่วนในการทุจริต และการสั่งจ่ายเช็คก็เพื่อให้นำเงินไปจ่ายแก่เจ้าหนี้ หรือผู้มีสิทธิ์รับเงิน โดยไม่ได้มีเจตนาให้นำไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวก็ตาม แต่การปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังที่เพียงพอ ย่อมเป็นช่องทางให้เกิดการทุจริต ดังนั้น เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกคน จึงต้องรับผิดในผลของการกระทำ โดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ตามตำแหน่งหน้าที่ของตน แต่เจ้าหน้าที่แต่ละคนจะต้องรับผิดภายหลังจากหักส่วนความรับผิดของหน่วยงานของรัฐเพียงใดนั้น คำพิพากษาศาลปกครองในคดีนี้มีคำตอบสำหรับเป็นแนวทางในการวินิจฉัยความรับผิด อีกทั้งคดีนี้ยังถือได้ว่าเป็นอุทาหรณ์และเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติราชการที่ดีสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การคลัง การงบประมาณ และการบัญชีได้เป็นอย่างดี ซึ่งผู้ที่สนใจนะคะ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ได้จากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด ที่ อ หกหนึ่งสามทับสองห้าห้า ห้าห้า ก็จบลงแล้วนะคะ คดีปกครองในเรื่องนี้ ผู้ดำเนินรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการเกี่ยวกับงานการเงินหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการดังกล่าว จะได้รับประโยชน์และนำไปใช้ในการทำงานนะคะ ท่านผู้ฟังมีปัญหา หรืออยากรับฟังแนวคำวินิจฉัยคดีประเภทไหน อย่างไรสามารถส่งเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube หรือ หน้าเพจ Facebook ของสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกได้เลยค่ะ ผู้ดำเนินรายการจะได้จัดหาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในเรื่องนั้นๆ มาไขข้อข้องใจให้กับท่านผู้ฟังในคราวถัดๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยนะคะหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งสามห้าห้าหรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง ห้าเก้า และอีกหนึ่งช่องทางค่ะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ